คุณเคยอ่านข่าวมาแล้ว เคยได้ยินเรื่องราวมาแล้ว โรคหลอดเลือดหัวใจ เพชฌฆาตหมายเลขหนึ่งในผู้หญิง หากคุณเริ่มหันมาดูแลสุขภาพ คุณรู้หรือไม่ว่าจะไว้วางใจใคร คุณต้องการบริษัทที่ทุ่มเทพัฒนาวิจัยทางด้านโภชนบำบัด คุณต้องรู้ว่าอะไรที่ฉลากบ่งบอกไว้ จะต้องมีปริมาณตามนั้นจริง คุณต้องการบริษัทที่ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ไว้วางใจได้ ดอกเตอร์ไมรอนเวนส์ นักภูมิคุ้มกันวิทยา และนักจุลชีววิทยาที่มีชื่อเสียง ได้ทำการวิจัยด้านไวรัสวิทยา ได้ก่อตั้งแลบและพัฒนาชุดตรวจเอปสตีนบาร์ไวรัสได้เป็นคนแรก แต่ดอกเตอร์เวนส์ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น แทนที่จะวินิจฉัยโรค เขาได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความก้าวหน้าด้านสุขภาพของสารอาหารระดับหน่วยเซลล์ หลังจากเฝ้าดูคนที่ตนรัก ทนทุกข์กับความเจ็บป่วย เขาได้ตั้งปณิธานที่จะนำสุขภาพที่ดีไปสู่คนทั่วโลกให้ได้
คนเราทุกวันนี้ช่วงเวลามีชีวิตอยู่ช่างแสนสั้น แต่เวลาตายด้วยโรคความเสื่อมช่างแสนนาน โภชนาการที่ถูกต้องคือหนทางที่ดีที่สุดที่ทำให้มั่นใจว่าเราแข็งแรงอย่างแท้จริง เมื่อนักวิทยาศาสตร์ของเราวิเคราะห์อาหารเสริมชั้นนำทั้งหลาย พบว่ามันไม่สามารถทำให้เซลล์ในห้องทดลองแข็งแรงได้เลย แล้วมันจะทำให้ผมแข็งแรงได้อย่างไร ผมรู้ดีว่าเราต้องพัฒนาสารอาหารให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์ ป้องกันอนุมูลอิสระ และทำให้เซลล์แข็งแรง นี่คือจุดเริ่มต้นของยูซาน่า
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ดอกเตอร์เวนส์ได้ก่อตั้ง ยูซาน่า เฮลท์ไซน์ มุ่งมั่นในการผลิตอาหารเสริมคุณภาพสูงที่สุดในท้องตลาด ผลิตภัณฑ์ที่เหนือคู่แข่งทางด้านคุณภาพและปริมาณ นี่เป็นจุดที่ยูซาน่ามีชื่อเสียง เป็นที่น่าจับตามอง ทำให้ดอกเตอร์เวนส์กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสารอาหารในหน่วยเซลล์ระดับนานาชาติ ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย รวมทั้งรางวัลอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อวอร์ดสาขาวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต นี่คือคำมั่นสัญญาในการพัฒนาเทคโนโลยีในการรักษาและการเพิ่มพลังงานแก่ชีวิตมนุษย์ ตั้งแต่ก่อตั้งมา ยูซาน่าถูกจัดให้เป็นบริษัทที่ผลิตเฉพาะผลิตภัณฑ์ทางวิทยาศาสตร์คุณภาพสูงที่สุดเท่านั้น ยูซาน่ามีสี่หุ้นส่วนของสถาบันวิจัยที่เข้มแข็งและมีชื่อเสียงระดับนานาชาติ มีหน้าที่ในการพัฒนาความรู้เพื่อป้องกันโรคแห่งความเสื่อม หนึ่งในนั้นคือสถาบันไลนัสพอลลิงมีพันธกิจที่ช่วยเหลือผู้คนทั่วโลกให้มีสุขภาพดี มีชีวิตชีวา ทนทุกข์กับความเจ็บป่วยน้อยที่สุด ปราศจากมะเร็งและโรคอื่นๆ โดยการเสริมสุขภาพที่ดี ด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น
ความร่วมมือระหว่างสถาบันไลนัส พอลลิงและยูซาน่าทำให้งานวิจัยด้านนี้ชัดเจนยิ่งขึ้น นักวิจัยของเรามีความเข้าใจถึงบทบาทสารต้านอนุมูลอิสระ พฤกษเคมี และสารอาหารในหน่วยเซลล์มากขึ้น ว่ามีบทบาททำให้มนุษย์มีสุขภาพที่ดีที่สุด เราตื่นเต้นที่ได้เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทที่ได้รับการยอมรับอย่างมากมาย
ยูซาน่าได้ทำการวิจัยร่วมกับสถาบันชั้นนำที่มีชื่อเสียง คือมหาวิทยาลัยบอสตัน และมหาวิทยาลัยแห่งรัฐยูทาห์ จากการวิจัยและกระบวนการผลิตพบว่า อาหารเสริมยูซาน่าถูกจัดให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีเลิศ ผลิตภัณฑ์ยูซาน่ามีลิขสิทธิ์เฉพาะทั้งในด้านผลิตภัณฑ์ ส่วนผสม และกระบวนการผลิต นักวิทยาศาสตร์ยูซาน่าได้รับสิทธิบัตรในการค้นพบสารแอนตี้ออกซิแดนต์จากมะกอก ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตน้ำมันมะกอก และไม่พบจากแหล่งธรรมชาติอื่นใดเลย สารสกัดโอลิวอล ลิขสิทธิ์เฉพาะยูซาน่า คือกุญแจสำคัญของประโยชน์จากอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียน ที่ปราศจากไขมันและเกลือโซเดียม ผลิตภัณฑ์จากเอเซนเชียลของยูซาน่ามีส่วนประกอบของโอลิวอลที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ปกป้องเซลล์ได้ดีเยี่ยมและยาวนาน ยูซาน่ายังมีลิขสิทธิ์เฉพาะของเทคโนโลยีที่ไม่ใช้สารกันบูดในเครื่องสำอางสารเซ่ ดรเรจิน่า เฮมลิน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังที่เชี่ยวชาญมากว่า สามสิบ ปี เป็นแพทย์ผิวหนังที่โรงพยาบาลในแคลิฟอร์เนียถึง สี่ แห่ง เป็นศาสตราจารย์แพทย์ที่ ยู ซี เอส เอฟ Fresno
ฉันแนะนำผลิตภัณฑ์ซานเซ่ให้กับผู้ป่วยของฉันเสมอ เพราะมีเทคโนโลยีที่ไม่ต้องใช้สารกันบูดที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเครื่องสำอาง ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเครื่องสำอางซานเซ่ โดยนำสารสกัดจากพืชพันธุ์นานาชนิด และสารต้านอนุมูลอิสระในรูปคริสตัลเหลว ทำให้มันมีฤทธิ์ปกป้องตนเอง มีกระบวนการผลิตในห้องที่สะอาด การบรรจุที่ไม่ให้สัมผัสด้วยมือ ฉันขอแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ
ยูซาน่ามีชื่อเสียงยาวนานในการเป็นผู้ผลิตอาหารเสริมคุณภาพสูงสุดในท้องตลาด ยูซาน่าได้รับรางวัลผู้ผลิตอาหารเสริมที่ดีที่สุดแห่งรัฐยูทาห์เป็นเวลาถึง สี่ ปี ซึ่งในรัฐนี้มีบริษัทผู้ผลิตอาหารเสริมมากกว่า หนึ่งร้อย ราย ในปี สองพันเจ็ด ยูซาน่ายังได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณที่ดีที่สุดแห่งรัฐ โดยเครื่องสำอางสารเซ่ อาหารเสริม Vision Next ของยูซาน่าได้รับการรับรองจาก คอนซูเมอร์แล็บ ดอท คอม หน่วยงานอิสระชั้นนำทางด้านการทดสอบคุณภาพอาหารเสริม มีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยให้ผู้บริโภคและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพ เมื่อไม่นานมานี้ หนังสือ NutriSearch Comparative Guide to Nutritional Supplement ได้จัดอันดับอาหารเสริมมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย รายการ ในอเมริกาและแคนาดา ผลิตภัณฑ์ของยูซาน่า Essential และ Health Pack เป็นอาหารเสริมที่ดีที่สุดของที่สุด ยูซาน่าไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์แปลกใหม่อีกแล้ว เพราะได้รับการจัดอันดับสูงเช่นนี้ ตั้งแต่การตีพิมพ์ครั้งที่ หนึ่ง สอง และ สาม ผู้เขียนไลน์แม็กวิลเลียม นักชีวเคมี และอดีตสมาชิกสภาแคนาดา ได้จัดทำ Comparative Guide เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับข้อมูลเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจใช้อาหารเสริม ฉบับล่าสุดถูกจัดทำโดยการแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเสริม สิบสอง หน่วยงาน และใช้เกณฑ์การวัดทางวิทยาศาสตร์ สิบแปด ข้อ ผมใช้เวลาหลายปีค้นหาผลกระทบของอาหารเสริมในการป้องกันโรค Comparative Guide ของผมแสดงให้เห็นว่า ทำไมผลิตภัณฑ์ยูซาน่าจึงน่าทึ่งขนาดนี้ ถูกจัดอยู่ในมาตรฐานอาหารเสริมที่ดีเลิศ และทำไมยูซาน่าจึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มบริษัทชั้นนำของโลก ยูซาน่า คืออาหารเสริมที่คุณไว้วางใจได้ทุกเวลา ในการผลิตอาหารเสริมคุณภาพสูง ยูซาน่าได้ตั้งมาตรฐานชั้นเลิศในการผลิต
ยูซาน่าเลือกใช้กระบวนการผลิตที่ดีที่ใช้ในการผลิตยา คุณอาจถามว่าทำไมจึงให้ความสำคัญเป็นพิเศษในเรื่องคุณภาพ เป็นเพราะตั้งแต่เริ่มแรก ดอกเตอร์เวนตระหนักว่าอาหารเสริมมีความสำคัญกับสุขภาพของทุกคนมากกว่าการดูแลด้วยยาเคมี จึงจำเป็นต้องมีกระบวนการผลิตและคุณภาพในระดับเดียวกัน
เอ็น เอส เอฟ International มาตรฐานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมระดับชาติอเมริกา ไม่เพียงแต่มอบใบรับรอง จี เอ็ม พี ให้กับยูซาน่าเท่านั้น แต่ยังได้นำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของยูซาน่าไปทดสอบในห้องทดลอง ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการตรวจสอบคือ Essential Mega Antioxidants และแร่ธาตุรวม Proflavanol เก้าสิบ และ Health Pack หนึ่งร้อย ทำให้มั่นใจได้ว่าทุกองค์ประกอบได้ผ่านมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ ยูซาน่าได้ผ่านทุกข้อกำหนดที่จำเป็นของมาตรฐานอาหารเสริม ตามที่ได้รับการรับรองผลิตภัณฑ์แล้วนั้น อุปกรณ์การผลิตของยูซาน่ายังได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี อีกด้วย ไม่เฉพาะกระบวนการผลิตที่ดีเท่านั้น ยูซาน่ายังได้รับประกันความแรงของผลิตภัณฑ์ด้วย ยูซาน่าตรวจยืนยันแต่ละชุดการผลิตฉลากบอกว่ามีเท่าไหร่ ข้างในมีเท่านั้น ยูซาน่ามีความมั่นใจในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการใช้จากผู้บริโภคที่มีความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ผลิตภัณฑ์ยูซาน่าได้รับการตรวจสอบโดยองค์กรกลาง ซึ่งมั่นใจได้ว่าไม่มีการปนเปื้อนใดๆ ไม่ว่าจะเป็นสเตียรอยด์สารกระตุ้นและสารต้องห้ามต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อนักกีฬา พวกเราเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของยูซาน่า องค์กรการกีฬาชั้นนำสมาคมเทนนิสโลกของโซนี่อิลิกสัน ยังอนุญาตให้นักกีฬาใช้อาหารเสริมของยูซาน่าด้วยค่ะ
ตลอดเวลานักเทนนิสอาชีพจำเป็นต้องรู้ว่าเขาใส่อะไรในร่างกาย ยูซาน่าการันตีคุณภาพของผลิตภัณฑ์ นักกีฬาของเราเชื่อมั่นที่จะเลือกใช้เพื่อสุขภาพดีและแข็งแรงที่สุด
ยูซาน่ายังเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการกีฬาสเก็ตความเร็วของอเมริกาและแคนาดาและการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอีกหลายครั้งเช่นแชมเปี้ยนมวยโลกสามสมัยโฮเซ่แอนโตนิโอโอกายาริเวรา แชมเปี้ยนสกีโอลิมปิกชาวแคนาดาเจนนิเฟอร์ไฮ เจนนิเฟอร์แอสซี่นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิก ดับเบิลยู เอ็ม บี เอ และดีเร็กพาราแชมป์เหรียญเงินและเหรียญทองโอลิมปิก
ในฐานะนักกีฬา ผมจะหลับหูหลับตากินอะไรไม่ได้หากไม่เชื่อมั่นพอ แต่ผมเชื่อมั่นยูซาน่า การได้มาอยู่ที่นี่สนามกีฬาโอลิมปิกทำให้ผมได้สร้างสถิติโลก และได้รับเหรียญทองจากการแข่งขัน ผมเชื่อจริงๆเลยว่า ยูซาน่าคือปัจจัยสำหรับความสำเร็จของผม
ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทั่วโลกเริ่มเห็นความสำคัญของภาวะโภชนาการที่ดีและมีผลในการป้องกันโรคแห่งความเสื่อมต่างๆ
สำหรับผลิตภัณฑ์ยูซาน่าดิฉันแนะนำยูซานิมอลแบบเคี้ยวกับเด็กๆ และบอดี้ร็อกซ์ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กวัยรุ่น ในฐานะกุมารแพทย์ มันเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ ที่จะแนะนำสิ่งที่มีคุณภาพสำหรับคนไข้ของดิฉัน ฉันพบว่าผลิตภัณฑ์ยูซาน่าอยู่เหนืออาหารเสริมทั่วไปมาก และการรับประกันปริมาณของสารอาหารเป็นสิ่งสำคัญสำหรับฉันในฐานะแพทย์ในการแนะนำคนไข้ค่ะ
ผมทำงานในฐานะแพทย์ครัวเรือนมากว่า สามสิบ ปี ในช่วง สิบสอง ปีหลัง ผมให้ความสำคัญกับการป้องกันโรค และการใช้สารอาหารบำบัดโรค ทั้งงานวิจัยหนังสือและงานสอนของผม ในฐานะผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ ผมไม่เคยกังวลที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ยูซาน่าให้กับคนไข้ ยูซาน่าผลิตสารอาหารที่คุณวางใจได้อย่างแท้จริง สารอาหารที่คุณวางใจได้ในประสิทธิภาพ ความปลอดภัย และคุณภาพที่สูงที่สุด ดรไมรอน เวนส์มีวิสัยทัศน์ที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานสูง ทั้งประสิทธิภาพ ความปลอดภัย และคุณภาพ และด้วยมาตรฐานสูงเช่นนี้ที่ยูซาน่าใส่ลงไปในทุกๆผลิตภัณฑ์ ยูซาน่ายังคงยืนหยัดที่จะเป็นอาหารเสริมระดับโลกอย่างต่อเนื่อง ด้วยพันธสัญญาที่ไม่ยอมลดหย่อนคุณภาพ ดังนั้นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ยูซาน่าจึงไม่ต้องลดหย่อนสุขภาพของตัวเองด้วย เบื้องหลังทุกๆผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าคุณทราบดีว่าคุณจะพบกับผลการวิจัยที่ไม่เคยมีมาก่อน ส่วนผสมที่มีคุณภาพสูงที่สุด ผลิตด้วยกระบวนการที่มีคุณภาพ ได้รับความไว้วางใจจากนักกีฬาและแพทย์ เมื่อคุณพบตราประทับของดรไมรอนเวนส์ คุณได้รับการยืนยันจากยูซาน่า ถึงคุณภาพที่ดีเลิศของผลิตภัณฑ์ที่คุณไว้วางใจ